ดาวพระเกตุนะคะย้ายมาเล็งลัคนาชาวมิถุนนะคะ นอกจากนี้ในช่วงปลายเดือนนะคะ ดาวลาภผลจะย้ายมาทับลัคนาด้วยนะคะ ชีวิตของชาวมิถุนก็จะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับดวงดาวที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภมากขึ้นนะคะ ท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามนะคะ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ ดาวพระเกตุนะคะ เป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนนะ โดยเมื่อย้ายไปอยู่ในภพเรือนไหนนะคะ ก็จะกระตุ้นเรื่องราวนั้นๆนะคะ ให้โดดเด่นขึ้นมา โดยจะอยู่เป็นห้วงเวลาโดยประมาณ สอง เดือนนะคะ ที่ผ่านมาไปกระตุ้นภพเรือนมรณะของชาวมิถุนนะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับเรื่องเงินนะคะ บางท่านจึงมีเหตุภาระรายจ่ายเยอะนะคะ ชีวิตเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ การเจ็บป่วยดูแลสุขภาพได้นะ สำหรับในช่วงวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ ดาวพระเกตุย้ายออกจากภพมรณะเข้าสู่ภพเรือนที่เรียกว่าภพปัตตนินะคะ ก็คือตำแหน่งอยู่ตรงข้ามกับตัวตนชาวมิถุนนั่นเองนะคะ ดาวพระเกตุนะคะ ไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะ ซึ่งเป็นความหมายในเชิงเรื่องของหน้าที่การงานความรับผิดชอบด้วยนะคะ เมื่อเป็นดาวกระตุ้นนะ ช่วงเวลา สิบสาม สิงหาคมไปนะคะ ก็จะเกิดดวงดาวที่ไปเกื้อหนุนในเชิงเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ช่วงนี้เรื่องของภารกิจหน้าที่การงานนะ ก็อาจจะมีเข้ามามากขึ้นนะคะ รวมไปถึงนะคะ เป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องปัตตานีก็คือเรื่องหุ้นส่วนนะคะ เรื่องเพศตรงข้าม เรื่องของ ลูกค้าคู่สัญญานะ หรือแม้แต่เรื่องของคู่กรณีได้ด้วยนะคะ ส่งผลดีนะคะกับเรื่องของการทำงานนะ ช่วงนี้หากเป็นการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ เรื่องของการมี partner ผู้ร่วมงานนะ หรือเชิงการได้รับความเกื้อหนุนจากเพศตรงข้ามนะคะ ช่วงนี้ก็ส่งผลดีกับชาวมิถุนนะคะ ดาวพระเกตุยังส่งผลในเชิงความรีบด่วนได้นะ เมื่อไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องงานการในส่วนหนึ่งนะคะ งานการอาจจะมีลักษณะปุบปับฉับพลันนะคะ มีระยะเวลาให้เตรียมตัวน้อยนะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ ดาวพฤหัสของชาวมิถุนก็อยู่ในภพเรือนวินาศด้วย จึงเป็นช่วงที่เรื่องของการเดินทางก็อาจจะมีปะปนอยู่ในเชิงการงานนะ ไม่ว่าต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือบางท่านก็มีลักษณะ เดินทางปุบปับฉับพลันนะ หลายสิ่งที่เข้ามาในช่วงนี้ในเชิงการงานมักเป็นเรื่องรีบด่วนนะคะ หรือว่าจังหวะจะได้งานก็ได้มาแบบไม่คาดคิดนะคะ สำหรับดาวพระเกตุนะคะ ในเรือนของดาวพฤหัสยังส่งผลดีกับเรื่องของการไปเกี่ยวข้องนะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้บางทีจะได้รับความเกื้อหนุนเป็นพิเศษนะจากเรื่อง ผู้มีความรู้นะคะ การไปเกี่ยวข้องกับแวดวงหน่วยงานองค์กรนะคะ หรือว่าเรื่องของการ ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆนะ บางครั้งหมายถึงการได้อยู่ใกล้ชิดผู้ที่ มีอำนาจนะคะ หรือว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ สำหรับในช่วงท้ายเดือนนะคะ ดาวอังคารนะคะ เป็นดาวรับผลนะคะ ก็จะย้ายมาทับลัคนาอีกดวงหนึ่งนะ โดยจะส่งผลให้อยู่ตรงกันข้ามกับดาวพระเกตุนะคะ ก็กระตุ้นนะในเชิงเรื่องลาภผลนะคะ ดังนั้นลาภผลก็จะดีขึ้นในช่วงท้ายเดือนเป็นต้นไปด้วยนะคะ โดยจะเป็นช่วงเวลานะที่เรื่องของลาภะทับตัวนะ ก็จะส่งผลลาภผลมาสู่ตัวตน บางทีก็เป็นเรื่อง ความสามารถนะคะ โชคดีจากเรื่องงานนะได้งานใหญ่หรือว่างานเยอะขึ้นนะคะ หรืออะไรที่เป็นเชิง ผู้เกื้อหนุนนะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมนะก็มีได้นะคะ ส่งผลในเชิงเรี่ยวแรงกำลังนะเนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพในเชิงความขยันขันแข็งนะคะ หากที่ผ่านมารู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยเต็มร้อยนะหรือทำอะไรก็มักจะเหนื่อยง่าย หรือก่อเกิดเรื่องของความ ท้อแท้เบื่อเซ็งนะในช่วงหลังดาวอังคารย้ายนะคะ เป็นดาวลาภผลก็ส่งผลกับ เรี่ยวแรงกำลังกลับมาดีขึ้นนะบางทีมันมีเหตุนะคะให้เรามีแรงใจเกิดขึ้นนะมีจุดที่ทำให้เราลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งนะคะ รวมทั้งนะคะดาวอังคารยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะช่วงนี้จึงหมายถึงชาวมิถุนนะคะ มักได้ลาภผลทางการงานนะแต่ก็มักจะปะปนไปด้วยเรื่องของความเหนื่อยการแก้ไขปัญหานะหรืออะไรที่มันต้องใช้ความสามารถร่วมด้วยนะคะสำหรับดาวการงานของชาวมิถุนนะคะ ช่วงนี้ก็คือดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศกันไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ดังนั้นเรื่องงานการประเภทเบื้องหลังนะคะ งานแก้ไขปัญหานะหรือว่างานที่ มีเรื่องของความสลับซับซ้อนสูงมันส่งผลดีนะในขณะเดียวกันนะคะ เรื่อง การงานนะก็อาจจะผิดพลาดบ่อยนะหรือบางครั้งก็เป็นงานแก้ไขบ่อยขึ้นนะเนื่องจากดาวพฤหัสก็อยู่ยาวๆในภพเรือนนี้นะคะ ซึ่งเมื่อดาวพระเกตุมากระตุ้นนะในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะ งานการก็อาจจะมีมามากขึ้นนะแต่อย่างไรก็ดีการแก้ไขปัญหานะคะ ระวังความผิดพลาดนะหรือแม้แต่เรื่องของการตกลงพูดคุยกันในเชิงการงานการค้าสเปคข้าวของต่างๆ ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังด้วยนะเนื่องจากอย่างที่บอกนะดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะสำหรับดาวพระเกตุนะคะ ไปกระตุ้นเรื่องดาวภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการคบหาความรักความสัมพันธ์ในส่วนหนึ่งนะเนื่องจากมันเป็นภพเรือนเรื่องของคู่ครองได้นะคะ ช่วงนี้ชาวมิถุนบางท่านจะมีภารกิจไปเกี่ยวข้องกับคู่ครองบ่อยขึ้นนะคะ บางท่านจะเป็นเชิงนะการคบหาใหม่ๆได้นะสำหรับคนโสดนะคะ เรียกว่าช่วงนี้อาจจะมี คน ต่างเพศต่างวัยนะหรือแม้แต่เรื่องของการมีผู้สนับสนุนอุปถัมภ์เกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวพระเกตุนะคะไปส่งผลให้เกิดกัลยาณมิตรบ้างนะคะ เรื่องของหุ้นส่วนทางการค้านะหรือว่าลูกค้าประจำนะหรืออะไรที่เป็นเชิงเรื่องของการเกื้อหนุนเป็นพิเศษเกิดขึ้นนะคะ และไปกระตุ้นในเชิงเรื่องของคู่กรณีได้ดังนั้นช่วงนี้ในเชิงการใช้ชีวิตนะไม่ว่าจะขับรถขับรานะคะ การทำนิติกรรมสัญญานะหรือแม้แต่การตกลงเชิงการค้าธุรกิจก็ต้องระมัดระวังนะเพราะดวงดาวก็ไปกระตุ้นในเชิงเรื่องของอริศัตรูคู่แข่งหรืออะไรที่เป็นเชิงคู่กรณีได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะจะถูกโฉลกดีกับเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะบางทีมาในเชิงการติดต่อสมาคมนะคะคนต่างชาติต่างภาษานะคะต่างวัยนะหรือคนที่มีอาวุโสสูงกว่านะนอกจากนี้ยังหมายถึง เกี่ยวข้องคลุกคลีกับเรื่องของคนมีความรู้นะสิ่งเหล่านี้ก็จะมาเกื้อหนุนในเชิงการงานสมาคมของชาวมิถุนนะคะ ในเชิงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะดาวประจำตัวเดินหน้าในภพเรือนการเงินนะช่วงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมไปนะคะถือว่าเมื่อดาวพระเกตุกระตุ้นเรื่องงานนะเรื่องเงินก็น่าจะขยับดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ลักษณะเรื่องการสื่อสารติดต่อทางการงานของชาวมิถุนนะคะก็จะมีความราบรื่นดีขึ้นนะในช่วงหลังวันที่ยี่สิบสองสิงหานะคะไม่ว่าจะเป็นติดต่อการค้านะคะรอคอยคำตอบอนุมัตินะหรือที่ผ่านมาการนัดหมายต่างๆมันเล็ดเลื่อนคลาดเคลื่อนได้ง่ายนะคะก็ถือว่า ดวงดาวส่งผลดีขึ้นกับเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ยังเป็นช่วงเวลานะคะที่ตัวตนไปอยู่ในเรือนการเงินหยิบจับทำอะไรด้วยตนเองในเชิงสื่อสารเจรจาเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะก็ได้ผลดีนะคะนอกจากนี้นะคะเรื่องของไหวพริบปฏิภาณนะคะเรื่องการตอบโต้แก้ไขปัญหาต่างๆก็จะกลับมาดีขึ้นด้วยในช่วงท้ายๆเดือนนะเนื่องด้วยทั้ง ดาวเรี่ยวแรงกำลังดีขึ้นในขณะเดียวกันดาวเรื่องสติปัญญาก็โคจรเดินหน้านะคะ กับในเชิงเรื่องของลาภลอยนะช่วงนี้ต้องถือว่าดาวลาภผลของชาวมิถุนนะคะยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศนะช่วงนี้มักจะได้มาจากเรื่องงานนะคะ บางครั้งได้ลาภผลแบบไม่คาดคิดก็คืออะไรที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานะอะไรที่หวังก็บางทีก็เคลื่อนเคลื่อนเลื่อนเลื่อนไปได้นะเนื่องจากดาวช่วงนี้นะคะก็มีการโคจรผิดปกติปะปนอยู่นะคะสำหรับในเชิงลาภผลมักมาจากเรื่องความเหน็ดเหนื่อยก่อนนะเนื่องจากดาวลาภะกับดาวอริของชาวมิถุนเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะลาภผลจึงมักมาจากเรื่องการงานนะคะการลงมือทำนะหรือแม้แต่เรื่องของช่องทางการได้เงินได้กำไรมาจากบางจุดนะที่ลงทุนน้อยได้มากการหยิบฉวยทำกำไรแบบรวดเร็วนะลาภผลจะมีในแนวนี้มากกว่านะคะ ก็ขอให้เป็นห้วงเวลาสองเดือนนะคะที่ชาวมิถุนจะมีความโดดเด่นเรื่องการงานนะแล้วก็เรื่องของคนอุปถัมภ์เกิดขึ้นนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ